ทำไงดีนะครับแฟนไม่เห็นค่า คุณรู้ไหมครับว่า มีคนจำนวนมากที่ประสบปัญหาเรื่องของแฟนไม่เห็นค่า แล้วแก้ปัญหาด้วยการ วิ่งไล่ตามแฟน หรือก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่คือเขาไม่เห็นค่า แล้วก็กลับมาเศร้า กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายปวดศีรษะจะเป็นไข้ต่างๆพวกนี้ คุณรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วคนคนหนึ่งไม่เห็นค่า คุณสามารถพลิกมุมมองของคนคนนั้นได้ โดยที่ ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องไล่ตาม ข้อที่หนึ่งครับ คุณจะต้องโชว์ความหลงไหลในชีวิตของตัวเองครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้คน ไม่รู้จักคุณค่าของคุณหรือไม่เห็นคุณค่าของคุณมันเกิดจากการที่เขาเห็นว่าคุณเองนั่นแหละ ที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองก่อน มันมีงานวิจัยนะครับ support ว่า ถ้าเกิดวันนี้เราอยู่กับแฟนเราปะแป้งแต่งหน้าประทินผิวต่างๆคืออยู่กับแฟนนะแล้วทำให้แฟนเห็นนะว่าเนี่ยฉันมาร์กหน้าด้วยวันนี้เนี่ยผิวของฉันเนี่ยฉันรักมันมากเลยนะครับเอ๊ะแขนของฉันเนี่ยฉันทากันแดดทุกวันเลยฉันเนี่ยแดดเมืองไทยฉันกลัวมากเลยนะครับในการใช้ชีวิตอยู่เขาผมของฉันเนี่ยใส่เซรั่ม ตลอดนะครับฉันเป็นคนที่ใส่น้ำหอมด้วยนั่นต่างๆฉันหลงไหลในเรือนร่างของฉันเป็นอย่างมาก ในทางไซโคโลจีอีกฝ่ายจะรู้สึกว่า คุณมีคุณค่ามากขึ้น แต่ถ้าคุณทำตรงกันข้ามคือพยายามโทรหาเขาตลอดเวลา ว่างสำหรับเขาตลอดเวลา ทักหาเขาตลอดเวลาเช็คโทรศัพท์มือถือของเขาตลอดเวลา คอยถามคอยสืบคอยเสาะเขาตลอดเวลาปรากฏว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณมีชีวิตอยู่เพื่อเขาและเขารู้สึกว่าหันกลับมาทุกครั้งก็เจอคุณทุกครั้ง ซึ่งมันไม่มีเหตุผลให้คนคนหนึ่งต้องเสียดายคุณในชีวิตเพราะ เขากลับมาเมื่อไหร่ก็เจอคุณ ในขณะเดียวกันไอ้เราที่คอยเฝ้ารอเขาอยู่เนี่ยครับเพราะกลัวว่าจะไม่เจอคนที่ดีกว่านี้อีกแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือโชว์ให้เขาเห็นว่าคุณหลงไหลในชีวิตตัวเองอย่างไร หน้าของฉันเนี่ยฉันรักมันยังไงผิวของฉันเนี่ยฉันรักมันยังไง แต่วันนี้คุณโชว์อะไรบ้างอะมีบางคนนะครับเขาไม่ตอบคุณก็ยังส่งข้อความไปอะรักนะคิดถึงนะอย่านอนดึกนะนู่นนี่นั่นต่างๆเป็นห่วงนะต่างๆพวกนี้ครับ ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ตอบคุณนะแต่คุณก็พยายามจะชวนคุย เพราะคุณคิดว่าการพยายามชวนคุยจะทำให้คนคนหนึ่งหันกลับมาเห็นคุณค่าของเรา แต่ไม่ใช่เลยครับ มันจะมีหลักคำสอนบางอย่างเช่นอาจจะบอกว่าให้คุณรักตัวเองใช่ไหมรักตัวเองมาจาก inner ภายในแต่เนี่ยครูคมกำลังบอกว่าให้คุณรักตัวเองจากภายนอกก่อน แล้วทำให้เขาเห็นด้วยนะไม่ใช่ว่ารักตัวเองแล้วก็มานั่งรักตัวเองอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวอันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับรักตัวเองที่โชว์ให้เขาเห็นว่าฉันเนี่ยรักตัวเองขนาดไหนนะครับรูปร่างหน้าตาผิวพรรณต่างๆพวกนี้ฉันดูแลมันดีขนาดไหน บางคนเนี่ยเขาไม่รักไม่พอนะครับยังเนี่ยส่งคลิปไปเนี่ยนะฉันเอาแขนมานะครับใบมีดมากรีดกรีดกรีดแล้วก็ส่งภาพให้มันดูเนี่ยถ้าแกไม่รักฉันฉันจะทำร้ายตัวเอง แล้วเขารักคุณมากขึ้นไหมครับ ก็เปล่าครับ คนวิ่งไล่ตามเราไม่ใช่วิ่งไล่ตามเพราะเราไร้ค่า แต่คนมันจะวิ่งไล่ตามเพราะเราสร้างคุณค่าในตัวของตัวเอง คำถามคือวันนี้คุณสร้างคุณค่าในตัวของตัวเองแล้วหรือยัง
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ